สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้เราก็จะมาดู ตัว power meter กันนะครับใน รูปนี้ก็จะเป็นยี่ห้อของ Entest ในรุ่น MPR-45S นะครับเป็น panel meter ขนาดไซส์ 96 x 96 เป็นแบบ short body นะครับคือตัวสั้น นะระดับตัวก็จะสั้นแบบนี้แล้วก็ มีมาพร้อมกับพอร์ต สื่อสารอนุกรม RS485 นะครับสื่อสารด้วยโปรโตคอล Modbus RTU ทำให้เราสามารถ อ่านข้อมูลเข้าสู่โปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือจะใช้ controller อื่นๆเข้ามาสื่อสาร เพื่อจะดึง ค่าที่วัดได้จากตัวมิเตอร์ออกไปได้นะครับ ตัว power meter เองนะครับมีรูปแบบ ของการต่อใช้งานที่เป็น connection เนี่ยครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าลักษณะที่เราจะใช้เป็นแบบไหนนะครับอย่างเช่น3เฟส4สายในระบบที่เป็นแบบ balance เนี่ยเราก็สามารถที่จะคล้อง CT ตัวเดียวได้นะครับคือ3เฟส3สายนะครับก็เช่นเดียวกันที่เป็นแบบ balance ก็ใช้ CT ตัวเดียว แต่ใน ปกติที่ใช้กันอยู่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือ3เฟส4สายนะครับเป็น3เฟสที่มี neutral คล้อง CT 3 ลูกนะครับ ลูกที่4เนี่ยจะเป็น ตัว option แล้วนะครับเป็นตัว current transformer on neutral connection เนี่ยสำหรับระบบ3เฟส4สายหรือ3เฟส3สายเนี่ยเป็น option สำหรับ กรณีที่เราอยากจะดูค่าของกระแส ที่เป็น neutral line นะครับเราก็จะใส่ CT ตัวนี้เข้าไป แต่โดยทั่วไปก็จะใช้แค่ 1 2 3เนี่ยครับเป็นหลัก ทั้งนี้ทั้งนั้นในระบบของการต่อแบบนี้นะครับไม่ว่าเราจะเลือกต่อแบบใดก็ตาม สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราก็ต้องเซต ให้มิเตอร์เรารู้จักกับ connection type ที่เราจะต่อเข้าไปนะครับ ทีนี้เราก็มาดู หน้าตาของตัวมิเตอร์กันนะครับ สำหรับ ชุดมิเตอร์ชุดนี้ก็จะมี label เขียนอยู่นี้นะครับ V ก็ voltage I ก็ current F คือความถี่เนี่ยนะครับ P power PF power factor นะครับแล้วก็ดู energy ก็ดูค่า max min demand ต่างๆแต่นี้เราก็จะพูดถึงเฉพาะ พื้นฐานที่จำเป็นนะครับเพื่อให้เราสามารถ set up ระบบ power meter ตัวนี้ได้อย่างรวดเร็ว เราอยากจะดู voltage นะครับเราก็คลิก ไปนะครับมันก็จะเป็นเลขมันจะวนไปเรื่อยนะครับตัวนี้ก็คือลาย1ลาย2ลาย3นะครับ ถ้าตัวนี้ก็จะเป็น L12 ก็เทียบเฟส per phase นะครับอันนี้เป็นต้นอันนี้ก็เป็นความถี่แต่เนื่องจากว่า ตอนนี้เรายังไม่ได้ต่อ แรงดันที่เป็น Input เข้าที่ขั้ว แรงดัน V1 V2 V3 เนี่ยความถี่ก็เลยไม่ขึ้นนะครับ ดู power ก็เหมือนกันนะครับจะเป็นวัตต์ VAR VA นะครับ กดไปอีกทีหนึ่งก็จะเป็นวัตต์ per phase นะครับเฟส1เฟส2เฟส3ดู summation ของ power นะครับว่ารวมแล้วได้เท่าไหร่ ดูค่าของ energy ที่ใช้งานนะครับกิโลวัตต์อาวเท่าไหร่อย่างเงี้ยเราก็มากดไล่ดูจากตรงนี้ได้นะครับ อันนี้คือวิธีที่เราใช้ในการปรับเลือกดูพารามิเตอร์ที่เราต้องการนะครับนี้เมื่อเราต้องการที่จะเข้าสู่ขั้นตอนของการเซตค่า เราก็จะใช้ปุ่มเซตปุ่มนี้นะครับ ปุ่มที่อยู่ทางด้านขวามือปุ่มเดียวเนี่ยแหละครับ กดค้างไว้เลยนะครับ ตรงนี้เราก็กดค้างไว้จนกระทั่งปรากฏขึ้นคำว่า Setup ตรงนี้ก็จะเป็นรายการเมนูนะครับ อยู่แถบด้านล่าง เราสามารถใช้ปุ่มขึ้นหรือปุ่มลงเนี่ยนะครับ ปรับมาที่เมนูที่เราต้องการได้ แล้วก็ลองกดไปดูเรื่อยๆนะครับ มีหลากหลายเมนูนะครับ หนึ่งในนั้นก็จะมีอย่างเช่น port RS485 นะครับ เป็นพารามิเตอร์ในการสื่อสารข้อมูลที่เราจะเข้ามาตั้งนะครับ มี clock มี network ที่เราได้พูดถึงเรื่องของ network ที่เราจะใช้นะครับ เป็น connection type เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ลองเซตเข้าไปนะครับ พอถึงเมนูที่ต้องการกดปุ่มเซตครับ อันนี้ก็คือ connection เป็น sub เมนูย่อยลงไปอีกนะครับ ตรงนี้ sub เมนูก็สามารถจะกดเข้าไปอีกนะครับ enter อีกทีหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็น 3 เฟส 4 สายนะครับ3เฟส 4 สาย อยากจะแก้ไข มันจะแก้ไขได้ก็ต่อเมื่อพารามิเตอร์นั้นกระพริบนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกดเซตอีกทีหนึ่งนะครับ ให้มันกระพริบแบบนี้นะครับ เราก็จึงจะแก้ได้นะครับ เป็น 3 เฟส 3 สาย 3 เฟส 4 สาย หรือเป็นแบบ balance อย่างนี้นะครับนี่ขอใช้เป็น default นี่คือค่า default เลยนะครับ เป็นค่านี้ ถึงตรงนี้เราก็สามารถถอยกลับมา1 step เพื่อให้มาสู่การเห็นตัวเลขตัวหนังสือเมนูได้อย่างชัดเจนนะครับ ผมก็กดขึ้นไปนะครับ ตัว VT ตอนนี้เรายังไม่ตั้งขอข้ามไปก่อนนะครับ สิ่งที่อยากจะให้ตั้งก็คือ 2 อันนี้นะครับ ก็คือ CT primary แล้วก็ CT secondary นะครับ ตัว CT เนี่ยก็จะต้องตั้งให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราจะใช้ในที่นี้เราจะเลือกใช้ CT ในแบบ split core เนี่ยนะครับเพื่อความสะดวกในการคล้องเราก็สามารถที่จะแยกตัวนี้แล้วก็เข้าไปคล้องสายที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ดูทิศทางด้วยนะครับ อันนี้ต้องดูทิศทางของกระแสจะดูยากนิดนึงในรูปนี้นะครับจะมีลูกศรชี้มานะครับ จากด้านนี้มาด้านนี้ก็แสดงว่ากระแสต้องไหลในทิศทางนี้นะครับ ทิศทางตามหัวลูกศร สเปคของเขากำหนดไว้เป็น 50/1 ด้านนี้เป็น primary นะครับ ด้านนี้เป็น secondary เพราะฉะนั้นด้านที่เป็น primary เราก็ต้องใส่ค่า 50 แอมป์เข้าไป ด้านที่เป็น secondary ก็ใส่ 1 แอมป์นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องกำหนดให้ตรงกันนะครับ ว่าเราจะใช้กับ CT ค่าเท่าไหร่นะครับ ไม่ฉะนั้นตัว power meter ก็จะไม่ทราบได้ หรือก็คำนวณค่าได้ไม่ถูกต้องตาม CT ที่เราใช้งานนะครับ อันนี้ออกมาแล้ว เนื่องจากว่าเราไม่ได้กดปุ่มสักระยะหนึ่ง มันก็จะออก สู่หน้าจอปกตินะครับงั้นเราก็ต้องกลับเข้าไปใหม่ เมื่อเราอยู่ในกลุ่มของ Network นะครับ กดปุ่ม Set Connection CT Primary ก่อนนะครับ ผมเลื่อนมาที่ CT Primary เพื่อที่จะดูว่าตอนนี้ ค่าเป็นเท่าไหร่ จากของเดิม จะเป็น 5 นะครับ เป็น default ที่มาจากโรงงาน แล้วก็เราต้องการแก้ไขให้เป็น 50 ณ ตำแหน่งนี้ เราก็กดปุ่ม Set อีกทีหนึ่ง ตัวเลขก็จะกระพริบที่นี่นะครับ กด Set ไป ในตำแหน่งที่เราต้องการกดอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็น 50 ใส่ 50 ใส่ 5 เข้าไปที่นี่นะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง หลักสั่งนี้เราก็ใส่เป็น 0นะเรียบร้อยได้เป็น 50 แอมป์นะครับ หน่วยเป็นแอมป์ กดเซต ให้ตัวเลขหยุดกระพริบอย่างนี้โอเค ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ถัดมา ผมขอถอยไป1 step ก่อนนะครับ เพื่อให้ดู ว่าตรงนี้คือ CT primary นะครับ กดลงมานะครับเป็น CT secondary นะ CT secondary ก็คือ ค่า 1 แอมป์ที่เราจะต้องใส่เข้าไป เราอยากจะเข้าเมนูนี้เราก็กด enter เข้าไปนะครับ ตอนนี้เป็น 5 แอมป์อยู่ โดย standard ในตลาดเราจะเห็น CT ทับ5นะครับ ตัวนี้ของเราเป็นทับ1นะครับ มีความแม่นยำอยู่ก็เลย ต้องเปลี่ยนตัวนี้ให้สอดคล้องกันนะครับ จะกดขึ้นกดลงนะครับ มันก็เปลี่ยน จะมีได้ 2 ค่าเนี่ยนะครับ เป็นทับ1แอมป์หรือทับ5แอมป์ ของเราเป็น 1 แอมป์ที่นี่ โอเค กดเซต ก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะได้พารามิเตอร์ที่เป็น connection type เป็น3เฟส4สายที่มี neutral นะครับ มีค่าของ CT primary 50 แอมป์ CT secondary เป็น 1 แอมป์นะครับ จริงๆ เมื่อกี้ถ้าเราไม่ถอยกลับไปก็ได้นะครับ เราจะสังเกตเห็นชื่อเมนูอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะ ปรับ เลื่อนขึ้นไปเนี่ยนะครับเป็น CT primary เมนูก็จะใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่ถนัดนะครับ จะถอยหรือไม่ถอยก็ได้ ก็สามารถที่จะปรับ เลื่อนตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน ถ้าถอยก็จะเห็นแบบนี้ชัดๆ มันก็จะดูง่ายนิดหนึ่งนะครับ นะครับเป็นชื่อเมนู อันนี้คืออยู่ใน sub menu ของ Network นะครับยังคงอยู่ใน sub menu ของ Network ซึ่งเราตั้งเท่านี้ก็พอแล้วนะครับที่เราจะใช้ เพราะฉะนั้นเราก็จะถอยออกมากดปุ่มย้อนกลับออกมานะครับ จาก Network ผมจะไปตั้งในส่วนของ RS485 ที่เราต้องใช้นะครับ เลยไปละตรงนี้นะครับ พอร์ตสื่อสารอนุกรม RS485 ครับกด Enter Set เข้าไปนะครับเราก็สามารถกำหนด address ที่นี่ได้นะครับ กด set เข้าไปนะครับ address 1โอเคอยากจะแก้ก็เหมือนเดิมครับกด set เข้าไปก็สามารถที่จะเข้าไป ปรับ ค่าของ address ตรงนี้ให้เป็นไปตามที่เราต้องการได้ ตัวนี้ขอใช้เป็น 1 ไปก่อนนะครับ ก็ถอยกลับมาทีหนึ่งนะครับตรงนี้ แล้วก็ baud rate นะครับใน baud rate ก็คือความเร็วในการสื่อสารข้อมูล โดย default มาจากโรงงานก็จะเป็น 115,200 bit per sec ตรงนี้เราจะปรับ ลดลงมา สมมติเราจะใช้ที่ 9,600 นะครับเราก็ปรับที่ 9,600 อย่างนี้ นะครับแล้วก็ถอยไปทีหนึ่ง ดูที่เป็นตัว parity นะครับ default ก็จะเป็น none นะครับจะปรับเป็น odd หรือ even ก็ได้แต่นี้ก็ขอใช้เป็น ค่าเบื้องต้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ พื้นฐานที่เราต้องปรับเซตในระบบสำหรับการใช้ power meter แล้วก็ parameter ที่เราจะใช้ในการสื่อสารข้อมูลผ่าน RS485 ของตัวมิเตอร์นะครับมิเตอร์เราก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับที่เหลือก็คือ เราต้องออกจากเมนูตรงนี้นี้ขั้นตอนการออกเนี่ยให้ทำอย่างนี้นะครับ เราต้องกด escape 1 ครั้ง มันจะถอยมา 1 จังหวะ กดอีกทีนึงนะครับ อย่ากดรัวๆนะครับ มันจะข้ามหน้านี้ไป ก็จะถามว่า save setting หรือเปล่านะครับ ถึงตรงนี้เราต้องปรับเป็น yes นะครับ เราต้องปรับเป็น yes เพื่อให้ พารามิเตอร์ของเราที่เราได้ตั้งเปลี่ยนแปลงแก้ไขเนี่ยมีผลต่อการใช้งานได้นะครับ นี่ก็จะเป็น ขั้นตอนทั้งหมดนะครับที่เป็นพื้นฐานจำเป็นสำหรับการปรับตั้งค่า power meter ในรุ่นนี้ครับ สวัสดีครับ